นี่เราก็ลงรถแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดถ้ำผาแด่นนะครับ เราก็จะขึ้นไปสักการะนะครับ เต่านะครับ ที่เป็นพระโพธิสัตว์เขาว่าอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูว่าข้างบนมีอะไรให้ถ่ายรูปแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังบ้างนะครับ ก็รถทัวร์เต็มเลยนะครับไปไม่รู้ว่าเราจะติดโควิดหรือเปล่า something like that ไป